พอแต่งงานปุ๊บเห็นบอกว่าทางแฟนคุณอ้วนอยากมีลูกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก
ครับก็
ทั้งๆที่ตอนนั้นเราคิดว่ามันก็น่าจะสบายๆ
จริงๆตอนนั้นเพิ่งแต่งงานเขาก็คิดถึงแต่เรื่องฮันนีมูนครับ
อืม
ก็ <laughs> แต่ว่าฮันนีมูนหลังจากนั้น2 ปีครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีความคิดคุยกันแล้วเราก็แต่งมาตั้งพักนึงแล้วนะแล้วก็ จะมีลูกไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็บอกว่ามันต้องมีแต่ว่ายังไม่ต้องมีตอนนี้
อืม อ่า
แล้วก็วันหนึ่งก็มีขึ้นมาแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็เหมือนแบบ
อ่า
เราก็ไม่ค่อย มีความรู้เรื่องพวกนี้ครับว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติแล้วก็เหมือนแบบหลุดไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อา
ท้องลมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อถ้าท้องลมนี่คือเหมือนกับเหมือนตัวอ่อนเขาไม่สมบูรณ์เขาก็จะหลุดไปเอง
อืมครับผม อีกทีนึงผ่านไปประมาณ4-5 เดือนก็เอาอีก เราก็แต่ครั้งเนี้ยหลุดเร็ว
อา อืม
หลุดเร็วไม่ได้เลยเขาเลยไม่ค่อยเครียดอะไร
อ๋อ
แต่ครั้งแรกจะเครียดหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบมีความหวังอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนต้องขุนมดลูกด้วย
อืม อ๋อ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยไม่ต้องหลุดออกไปเองเลย
ค่ะ อะไรอย่างงี้พอคือท้องลมถึง2ครั้งเราได้ไปปรึกษาแพทย์ไหมคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรหรือว่าไม่เป็นไรเราคิดว่าเรายังโอเคแข็งแรง
ไม่ครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปปรึกษาแพทย์ใช่เขาก็ไปปรึกษาแพทย์ว่าเขาเป็นร่างกายเป็นยังไงไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาสมบูรณ์ดีทุกอย่างแล้วก็แข็งแรง100%ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตรวจบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไปตรวจ
อืม อา อืม
ตรวจเสร็จแล้วเขาก็บอกอสุจิผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์ มีสมบูรณ์อยู่แค่
อ๋อ อาค่ะ
50% อะไรประมาณเนี้ยครับตัวอื่นก็จะเหมือนแบบ เหมือนมันหงิกหงอยอะไรของเขาไม่รู้ว่าเขาบอกว่ามันต้อง
<laughs> เนี่ยพูดเสียเห็นแบบ
ตรงๆอะไรเงี้ยเป็นฝั่งเราอะไรเงี้ย
อาๆๆๆ
เราก็เลยโอเคโอเคโทษยูไม่ได้
อา
จะไปโทษเขาไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในที่สุดพอความพยายามอีกครั้งหนึ่งก็ได้ลูกชาย
ก็ไม่ได้พยายามครับก็ปล่อยปกตินั่นแหละครับแล้วก็
จริงเหรอแล้วก็คือคราวนี้แล้วดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะว่าคราวนี้เฮ้ยเราแบบผู้หญิงเขาท้องลมมา2ครั้งเขาต้องมีความกังวลอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะระวังพอเหมือนแบบประจำเดือนไม่มาแล้วก็เลยแบบเหมือนระวังตัวเป็นพิเศษแล้วก็เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมแล้วพอดีมีฝันด้วย
อืม
มีฝันว่าแบบ มีคนเอาผักมาให้ผักอะไรของเขาไม่รู้ว่าผักืเกาหลีครับ
อ ม
เขาก็เชื่อแบบนั้นนะครับแล้วตัวผมก็ คืนเดียวกันเลยผมก็ฝันว่างูกัดผม
อืม
แล้วผมก็แต่ผมไม่ตายนะ
อาๆๆ
<laughs> แล้วก็เหมือนฝันพร้อมกันอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งดูว่าทำนายฝันอะไรพวกเนี้ยครับ
อาๆๆ
แล้วก็อาจจะมีลูกนะก็เลยสงสัยแล้วตอนนั้นไปเล่นสกีกันเขาก็เลยเหมือนแบบไม่เล่นอะไรเงี้ย
เออ อ๋อกำลังตาโตในใจเพราะว่าคุณพระไปเล่นสกีกันแล้วบอกว่าอ๋อคือน้องเขาไม่ได้เล่น
ครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าไม่เล่นแต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะครับว่าท้องหรือไม่ท้องเพราะว่าไม่ได้เช็ค
อืม ยังไม่ได้ตรวจ
ที่ตรวจ เขาก็เลยแบบว่า safe safe ไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็เหมือนระวังตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายก็ได้น้องโรฮา
ครับก็ด้วยความที่เรามีความเชื่อว่า น่าจะมาจริงๆแล้วแหละเพราะว่ามีฝันมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนระวังตัวเป็นพิเศษแล้วก็พยายามให้พ้น3 เดือนไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม นะแล้วก็ในที่สุดนะคะครอบครัวก็สมบูรณ์
ครับ
มีลูกน้อยลูกชายเสียด้วยนะคะน้องโรฮามา